หลังจากเลิกเล่นตะกร้อเดี๋ยวจะพาทีมงานไปดูไอ้ลูกมะหวดนะเนี่ย
นะ
<laughs> ไป
ผู้ติดตามผู้ติดตาม
มีผู้ติดตามจะพาไปพิสูจน์ว่ามีจริงหรือเปล่าไอ้ลูกมะหวดเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงนะประเทือนบอกว่าไม่เคยเห็นนะ อืมไม่ได้เคยเห็นไม่ใช่ไม่เคยเห็นนานแล้ว
อืมไม่นานแล้ว
<laughs> อ่าเดี๋ยวไปดู
หลังจากหลังจากบ้านนอกมาเนี่ย
<laughs> อ่า เขาเป็นเด็กกรุงเทพไงฮะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง
อ่า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เนี่ยฮะมาถึงแล้วนี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะ
อืม
นี่ต้นสูงใหญ่เลยอ้าวเตือน
มันจริงไหมเนี่ย
ไปดูสิไปดูสิว่ามันมีหรือเปล่ายังเหลืออยู่ไหม
ข้างบนอ่ะ
อ่านี่ อ่า มันคล้ายมันจะคล้ายๆลูกว่านะคล้ายลูกกาแฟอะไรพวกเนี้ย อืม ไปดูซิว่ามันยังพอมีเหลือไหมนะวันนี้เรามาพิสูจน์กัน อ้าวยังมีเยอะอยู่อ้าวประเทือนบอกว่ามีเยอะอยู่ อ้าวลองสิ จัดสิสอยหน่อยสอยหน่อยมีป่ะ อ้าวเห็นไหมอ้าว ไหนลองกินดูซิว่ามันมันเป็นไง หวานไหม โอ้โหนี่ลองใช้จินตนาการดูเออ หวานนะเออนี่
ถ้าถ้าไม่เข้าป่าหากินไม่ได้นะจะบอกให้นะ
<laughs> โอ้นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยไม่ธรรมดาอร่อยกันนะเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เห็นไหมฮะเนี่ย ถือว่าต้นใหญ่มากเลยนี่นี่นี่เห็นไหมนี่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  อ้าวนี่สอยเลยนี่มีไม้ นู่นไม้นะ
ป้าป้อม
โอ้โหนี่ชุดนี้ดกกันนะ อ้าวมานี่ช่วยกันเนี่ย เป็นเด็กกรุงเทพกันทั้งคู่นะ
อยู่กทม อยู่มาจะโดนแล้ว
เอาให้หมดให้หมดมีหลายกิ่งมีหลายกิ่งเออ
อยู่กทมมันจะโดนแล้ว
เออ นี่ เรามาใช้ชีวิตกันแบบนี้เนี่ย อ่ะปล่อยนั่นแหละ
เราไม่เราไม่เราไม่ทำลายป่า
น่ะ
ปล่อยดีดดีดหูป้อม
<laughs> นะฮะดูได้เยอะไหมเนี่ยอือหือ
เพราะว่าในเมื่อเราอาศัยประโยชน์จากป่าเราก็ไม่ทำลายเราต้องรักษา
นี่ฮะ คือ พวกเราพวกเราเนี่ยเป็นเด็กบ้านป่านะเด็กบ้านมาจากบ้านนอกคอกนา <laughs> จะรู้จักพวกนี้ดีนะ อ่าเพราะว่า สมัยก่อนเราจะไม่เคยรู้จักเลยครับว่าเงาะส้มอะไรเงี้ยนะ
นี่ผมอยู่ฝรั่งเศสผมไม่เคยเห็นเลยนะ
อ่าไม่เคยเห็นจริงนะผมอยู่บ้านนอก อ่าพอมา ได้อ่าผลไม้ของพวกเราก็คืออย่างนี้แหละ นะ
What is it?
นะ It is มะหวด <laughs> เนี่ย
อยู่ฝรั่งเศสไม่เคยเจอเลย
เนี่ย เออนี่ฮะเนี่ยเขามากินมะหวดกัน
ฝรั่งฝรั่งเศสมีแต่ลูกตะขบ
อืมทางอีสานก็จะเรียก หมากหวดหรือบักหวดอ่าหรือบางที่ก็จะเรียกว่าหมักหวดขานะ นี่
ต้นอ่อนครับ
นี่
เนี่ย เนี่ยท่านเนี่ย ต้นอ่อนเนี่ย ท่านต้องนำเสนอมาสามารถที่
นี่ฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องเอาเมล็ดกลับบ้านนะไปเพาะไว้เนี่ย เนี่ย
เออ เพราะด้วยท่านเนี่ยแตะไปก็
อ่า ไม่ไม่ไม่เอาแค่เม็ดไปโยนโยนไว้อ่ะ
เออ
ก็เกิดแล้ว
อืม เนี่ยตั้งหลายต้น
มันเป็นเมล็ดเริ่มเป็นรากฮะ
อืม
เนี่ยทีมงานมาเนี่ยก็ได้กินกันทุกคนละ
อืมนี่โอ้ติดตามฮะติดตามติดตามนาเล็กมาตลอดเลย
อ่ะ อืม เนี่ยเนี่ยแฟนคลับแฟนคลับอ่ะอืมสุดยอด
อ่า เนี่ย
อืม
หรือว่าถ้าถ้าไม่ติดตามไม่ได้กินนะเนี่ยจะบอกให้
อืม ติดตามนะเล็กแล้วบอกว่าให้พามากินหน่อยอยากกินนะวันนี้สมหวัง อืม
โอกาสหน้าเดี๋ยวน้าเล็กพาไป
อืม สุดยอดเลยฮะ
ไปน้าเล็กแล้ว
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้พาน้องๆนะทีมงาน มา กินมะหวดกัน ครับผม <laughs> ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ